พิชิตมาร ลูกกราบกรานก้มเกล้าเท่าแทนคุณ ทางหลีกเร้นพ่อเน้นทุกเย็นเช้า ฝึกขัดเกลาเท่าทันท่านเกื้อหนุน เพียรไตร่ตรองครองธรรมนำทางบุญ คอยเกื้อกูลคลายเครื่องข้องดองสันดาน อวยพรพ่อสุขสันต์สราญจิต ธรรมสถิตมั่นไว้ให้ลูกหลาน ได้บูชาไหว้กราบตราบเท่านาน ศิษย์กล่าวการกราบน้อมพร้อมกายใจ
เวทีธรรมสื่อธรรมะละกิเลส อันเป็นเหตุก่อทุกข์บ่สุขใส ต้องซอยกันสื่อธรรมะเข้าสู่ใจ วิถีพุทธนั่นไส้แม่นแนวทาง วิถีพุทธวิถีธรรมนำชีวิต ฝึกดวงจิตผิดชอบให้ปล่อยวาง ตามวิถีเรียบง่ายทางสายกลาง เชิญเข้าทางวิถีพุทธ เวทีธรรม ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป สถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคม ขอนำท่านเข้าสู่ช่วงรายการ เวทีธรรมวิถีพุทธ ดำเนินรายการโดยทีมงานคณะกรรมการพุทธสมาคมอำเภอพังโคน ขอเชิญญาติธรรมทุกท่านเข้าร่วมสนทนาธรรมและฟังธรรมได้แล้วจ้า
สาธุข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอน ของพระชินวรสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น กราบนมัสการคุณครูบาอาจารย์นักปราชญ์และผู้รู้ทั้งหลาย กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิระศิละโชโตพร้อมพระเจ้าประสงค์ทุกรูปทุกนามเจริญธรรมมายังแม่ชีแม่พราหมณ์ อุบาสกอุบาสิกาและผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านธรรมสวัสดีครับ ญาติธรรมท่านผู้ฟังทางบ้านทุกผู้ทุกคน ครับเวลาบ่ายโมง 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เสาร์อาทิตย์คือรายการเวทีธรรมวิถีพุทธทางสถานีวิทยุเสียงธรรม พุทธสมาคม FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์ นำเอาธรรมมาขึ้นสู่เวที เพื่อ สนทนาธรรมตามกาล ให้ท่านผู้ฟังทางบ้าน ครูบาอาจารย์ ได้สอนธรรมแก่พวกเฮาท่านทั้งหลาย ธรรมะที่นำมาขึ้นสู่เวทีวันนี้จากหนังสือการรู้ธรรมแบบรู้แจ้งของพระอาจารย์สุริยา มหาปัญโย หรือหลวงตาวัดป่าโสมพนัส นะครับ เอาละครับเมื่อนี้ก็มีผู้ร่วมรายการขอเชิญคุณแม่ครับ
ค่ะก็ขอกราบนมัสการหลวงพ่อวิลาศิลาโชโต พร้อมทั้งพระสงฆ์ทุกรูปสามเณรทุกองค์เจ้าค่ะ ค่ะธรรมะสวัสดีค่ะเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะแม่ชีลำดวนปากดีศรีค่ะได้มีโอกาสมาในรายการเวทีธรรมวิถีพุทธ ขอกราบนิมนต์คุณครูบาอาจารย์เทศนาธรรมสนทนาธรรม ท่านผู้ฟังผู้อยู่ทางบ้านที่สิร่วมรายการ 042 090 271 พร้อมแล้วค่ะคุณพ่อค่ะ
ครับขอบคุณคุณแม่ที่ร่วมรายการ เอาละครับเมื่อนี้จังไดก็แล้วแต่ฟ้าแต่ฝนเด้อ เพราะว่า ยึกยัก 2-3 เทื่อแต่เช้ามานี่ นะครับรู้สึกว่า ท้องฟ้าปิดคุณแม่เอ้ย
ค่ะ
เอาฮอดซำใดเอาซำนั้นเนาะ
ต้นห่านก็บ่ว่ากันเนาะ
ครับเมื่อนี้มานำเสนอกำหนดอย่างไรในขณะปฏิบัติ การกำหนด กับการปฏิบัตินี่ เข้าใจกันดีในนักปฏิบัติทั้งหลาย นะครับ กำหนดอย่างไรในขณะปฏิบัติ พระอาจารย์ท่านกล่าวว่าการกำหนดรู้ เป็นอุบายนำไปสู่การรู้เองแบบอัตโนมัติ การกำหนดรู้กายเป็นอุบายสู่การรู้จิต ก่อนอื่นผู้ปฏิบัติต้องรู้ก่อนว่าสติกับความคิดต่างกันอย่างไร อย่าสับสนเป็นอันขาด หาไม่แล้วแทนที่จะเจริญสติกลับกลายเป็นการมาเจริญความคิด คนมีสติจะรู้จักความคิด แต่ความคิดจะไม่รู้จักสติ สติคือความระลึกรู้ พึงเอามากำหนดรู้ อาการกาย ตั้งแต่หัวจรดเท้า หรือเฉพาะเจาะจงเอาตรงจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ เช่นการรู้ลมหายใจ การรู้ท้องพองยุบ รู้การนั่งยกมือสร้างจังหวะ การเดินจงกรม การพลิกหงายมือ อาการนับลูกประคำหรืออาการของอวัยวะ 32 ในร่างกายสำหรับผู้ใหม่ ให้ระลึกรู้ณจุดใดจุดหนึ่งก่อน จะมีคำบริกรรมกำกับ ไว้ด้วยก็ได้ นี่เป็นกายคตาสติ คือสติเป็น ไปในกาย รู้เฉยๆ รู้แล้วว่าง อย่าปรุงแต่งหรือวิจารณ์อะไร ให้รู้อยู่ณ จุดนั้นไปเรื่อยๆ นานๆ แต่หากการพิจารณานั้น เกิดขึ้นเพียงเพื่อให้จิตนั้นสลัดอารมณ์นิวรณ์ หรือ ให้สติกลับมารู้อยู่กับปัจจุบันต่อเนื่องได้อย่างบ่ถือว่า ผิดแต่อย่างใด ให้รู้ทุกอย่างที่ผัสสะ แต่อย่าใส่ใจหรือสนใจ ให้ระลึกรู้ใส่ใจเฉพาะ ที่กำหนด เท่านั้น กำหนดอย่างไรในขณะปฏิบัติ ครับ เอาวรรคนี้ซะก่อน เพิ่นบอกว่าการกำหนดรู้เป็นอุบาย สู่การ รู้เองแบบอัตโนมัติ นำไปสู่การแบบรู้เอง การกำหนดรู้รู้กาย เป็นอุบายสู่การรู้จิต ก่อนอื่นผู้ปฏิบัติจะต้องรู้ก่อนว่า สติกับความคิดต่างกันอย่างไร อย่าสับสนเป็นอันขาด หาไม่แล้วแทนที่จะเจริญสติกลับไปกลายเป็นว่า เป็นการมาเจริญความคิด คนมีสติจะรู้จักความคิด แต่ความคิดจะ บ่รู้จักสติ ตรงนี้แม่เข้าใจว่าจังได เพิ่นบอกว่าคนมีสติจะรู้จักความคิด แต่ความคิด บ่รู้จักสติ เพิ่นแยกแยะออก เพิ่นบอกว่าอย่าไปสับสน หาไม่แล้วแทนที่จะเจริญสติกลับกลายเป็นว่ามาเจริญความคิด
ค่ะ
นะครับ
ก็คนรู้ความคิด มันก็รู้ว่ามันคิดจั่งใด ก็นั่นหมายถึงถ้าสิ ไป เบิ่งความคิดตรงนั้นก็ คือเราจะต้องเข้าใจในความคิดมาแน่แล้วเดะ
ครับผม
มีการรู้แล้วว่าคิดแบบนี้ถูกผิดบาปบุญคุณโทษก็ได้เข้าสู่ในการรู้ดีรู้ชั่วมาแน่แล้ว บัดนี้ พอแต่เรารู้เราก็จะแยกปั๊บได้เลยว่าคิดอันนี้ บ่ถูกคิดอันนี้มันเบียดเบียนคิดอันนี้มันเป็นบาปเป็นบุญหรือบ่สมควรคิด ก็ตัดได้เลย
คนคิดจังซี่ใดคือต้องมีสติเท่านั้น
ค่ะ
แน่นอน
ได้อบรมมาระดับหนึ่ง
ก็แน่นอน
ถ้าบ่ได้อบรมก็เคยเป็นคนดีมา เคยเข้าใจในสิ่งที่ผิดถูกชั่วดี ระดับต้นๆมาแล้ว
ครับ
ก็เลย ถ้ามันรู้ว่ามันคิดจั่งซี้ ก็คิดโลภปั๊บบ่แม่น มันก็ถือว่าจบลงไปได้
มาฟังขออธิบายของครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าสติ คือความระลึกรู้ พึงเอามากำหนดรู้อาการ กายตั้งแต่หัวจรดเท้า หรือเฉพาะเจาะจงเอาตรงจุดใดจุดหนึ่งก็ได้เช่น การรู้ลมหายใจ การรู้ท้องพองยุบ รู้การนั่งยกมือสั่งจังหวะ การเดินจงกรม การพลิกหงายมือ อาการนับลูกประคำ หรืออาการของ อวัยวะ 32 ในร่างกาย สำหรับผู้ใหม่ ให้ระลึกรู้ณจุดใดจุดหนึ่ง จะมีคำบริกรรมกำกับไว้ด้วยก็ได้ นี่เป็นกายคตาสติ คือสติเป็นไปในกาย รู้เฉยๆ รู้แล้วว่างอย่าไปปรุงแต่งหรือวิจารณ์อิหยัง ให้รู้อยู่ณจุดนั้นไปเรื่อยๆ นานๆ แต่หาก พิจารณานั้นเกิดขึ้นเพียงเพื่อให้จิตนั้นสลัดอารมณ์นิวรณ์หรือ ให้สติกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ต่อเนื่องได้ ก็บ่ถือว่าผิดแต่อย่างใด ให้รู้ทุกอย่างที่ผัสสะแต่อย่าใส่ใจหรือสนใจ ให้ระลึกรู้ใส่ใจเฉพาะเท่าที่ กำหนดเท่านั้น ระลึกรู้เฉพาะที่กำหนดครับ
ค่ะ คันเว้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็แปลว่า คุมเอาสตินี่ล่ะคุมจิตไว้ คือฝึกใหม่ๆมันต้องคุมมันบ่ป่วงบ่ลายคันภาษาเมซี
ครับผม
มันไปบ่ไปทั่วทีปได้ ก็คือ ข่มมันไว้ซะก่อน
ครับ กดข่มมันไว้ซะก่อน
ค่ะ ให้มันอยู่ในกรอบ เพื่อสิได้ทำชอบให้เจ้าของต่อไป อันนี้ก็คือต้องใช้สติกดข่มไว้ซะก่อนคุมหั้นนะบ้านเฮา
มันสิเที่ยวไปเที่ยวมา
ค่ะ
นะครับเฮารู้อยู่กับปัจจุบันสิได้คราวเดียว
ค่ะ
แต่มันก็ไปอีกแล้ว
ก็เฮาเรียนแบบบ่ได้เข้า บ่ได้เฮ็ดนั่งสมาธิแบบเข้าฌานทรงฌานอิหยังนะพ่อ
ครับผมครับ
เฮาเรียนแบบสายใช้สติ ตัวนี้นี่มันก็ต้องเรียนกับขณะจิต
สบายสบาย
ใช่
เฮาบ่ไปถึงฌานเพราะเหตุว่าเฮาส่วนมากคนส่วนมากหัดใหม่ฝึกใหม่กะเพื่อ
เรียนกับขณะจิต
เอาไว้ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเท่านั้น
ค่ะนี่แหละ
ครับผม
ก็เลยต้องมาเรียนในขณะจิตกับปัจจุบัน มันสิไปพุ่นเดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้กำลังนั่งพุทโธอยู่นี่ ก็ต้องมาพุทโธเดี๋ยวนี้มือข่อยเฮ็ดหยังกำลังเฮ็ดกับข้าวกำลังหั่นผักก็ต้องกลับมาหั่นผัก
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวนี้เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ก็เราต้องกลับมาที่เจ้าปักหลักตรงนั้น
คันว่ากลับมาหันผักมีดบาดมือ
ค่ะก็มีดบาดมือแล้วก็อารมณ์ฟุ้งซ่านไปแนวอื่น
ครับ
เจ้ามาอยู่กับกายบ่จุดใดเจ้าอยู่แบบใด นั่นล่ะ จังได้ใช้สติตัวนี้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน
ระวังดีๆ
เฮิงเติบไปอีกแล้วเฮิงเติบไปอีกแล้วไปกะยาเฮาแค่รู้
ยายเฮ็ดกับข้าวหลายๆอย่างมื้อหนึ่งเอาไว้ขายมื้อเช้ามื้อแลง ระวังมีดบาดมือ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องกำหนดรู้ว่า
ค่ะ
ตอนนี้กำลังหั่นผักใส่ลาบอยู่
กำลังเฮ็ดหยังอยู่
หั่นผักใส่ลาบอยู่หั่นผักหอมใส่ลาบอยู่หั่นหมักพริก
ค่ะ
ใส่ลาบก็ต้องใส่ใจ ฝึกไปเรื่อยๆแล้วมันสิกล้าแข็งเอง
เว้าส่ำนี้ก็บ่อยากเชื่อเด้
คันว่า
เว้าส่ำนี้ก็บ่อยากเชื่อคันบ่ได้ปฏิบัติจอบเบิ่งดีๆมันแม่นความเพิ่นบาดมีดบาดมืออีหลี
ครับ
แล้วก็เฮ็ดไปด้วยบางครั้งนี่ก็จะถ้าเป็นอุบัติเหตุน้อยก็น้อยเป็นอุบัติเหตุใหญ่ก็ใหญ่ได้
ใหญ่ครับใหญ่
คือขาดสติตัวนั้นจิตใจบ่ได้อยู่กับเนื้อกับกาย คือเฮา ยกตัวอย่างเช่นเฮาพบข่าวร้ายพบข่าวที่จิตเฮาบ่อยู่กับจิตเฮาไปอยู่กับข่าวพุ่นแม่นบ่
ครับ
ในขณะที่เฮาสิดำเนินว่าสิแก้ไขแบบใดเฮ็ดแบบใดนี่มันหลงไปเบิดล่ะ ก็เลยต้องเพิ่มการที่เป็นอุบัติเหตุตื่มกันก็มี
ครับ
นั่นล่ะจังเพิ่นบอกว่าให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน อันนี้ตัวนี้นี่
อ้าว อันนี้จำเป็นที่สิฝึกได้
ค่ะ
ผู้แต่อยากจะขอบอกว่า จริงๆแล้วการฝึกสตินี่ผู้คนถ้าบ่พยายามอีหลี มันก็สิ อาศักแต่ว่าได้แม่
ค่ะ
มันสิปล่อยมันไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ถ้าฝึกคู่มือ มันสิแข็งกล้าขึ้น ที่หั่นหอมเฮ็ดหอมนี่ทำด้วยความเคยชินเด้
ค่ะ
ส่วนมาก
ค่ะ
เบอร์ไปนี่ละแต่ว่าเฮ็ดได้เพราะว่าเคยชินเฮ็ดมาอยู่ตลอด
แต่พวกเคยชินนี่เฮ็ดบ่ผิดนี่บ่แม่นว่าบ่มีสติเด้มันอัตโนมัติฝ่ายนั่นล่ะเด้
มันอัตโนมัติมันเคยชินอย่างว่า
ใช่ แต่จิตเขากำหนดเฮ็ดอีหยังอีหยังนี่เป๊ะเลยเด้ซุมนี้เห็นบ่แม่ครัวร้านอาหารนำหมู่นั้นแม่นบ่พ่อ
ครับผมครับ
ปากเขาเว้าจวดๆอยู่เขาบ่ได้ไปสนเขาเฮ็ดถูกเบิด นั่นแหละล่ะ
เขามาออกรายการนี่เขา เอานั่นปิดตา
ค่ะ
บ่ให้เบิ่งก็ได้เฮ็ดอาหาร
ค่ะนั่นแหละล่ะ
นั่นคือความเคยชิน
ค่ะ
บ่แม่นสติเด้ตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
เมื่อใดที่อยู่กับการกระทำต่างๆเฮากำหนดรู้ไปเรื่อยๆแล้วมันสิ
ความ
มีสติกำกับไปโดยตลอดอันนั้น เอิ้นว่าการเจริญสติจริงๆนะครับ
ค่ะคือความเคยชินมาแล้ว
ในการทำงาน ความเคยชินมาแล้ว
ธรรมะคือกัน
เพราะฉะนั้นก็เอา พอได้อยู่ดอกครับแต่ว่ามันสิค่อยเป็นค่อยไป เป็นไปโดยอัตโนมัติที่เพิ่นว่านั่นล่ะ เพราะฉะนั้นก็ฝึกไปครับ อย่าฝึกไปท้อว่าโอ้ยฝึกสติบ่แม่นของง่ายเพิ่นว่า เพื่อสิได้ เพื่อมันสิแข็งกล้านี่ก็บ่แม่นธรรมดา ผู้ข้าหลายปีครับ หลายปีหลายปีก็ยังส่ำนี้
ก็เล่นงานเฮาไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเอา
แต่ก็อ่อนโตลง เห็นบ่ล่ะ
คิดได้ก็เอามากำหนดรู้เทื่อนึงแม่นบ่
ก็เท่านั้นแหล้ว สบายๆ
คิดได้ก็มากำหนดรู้ก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ค่อยผิดพลาด
แต่ว่ามันเฮาตีกรอบให้เจ้าของแล้วเด้นั่นคืออยู่ในแวดวงของศีล5ศีล8ไปแล้วเด้ แม่นบ่ล่ะ
ตอนนี้ความผิดพลาดมีแต่การลืมเท่านั้น นะครับ
เฮาก็ต้องทำความเข้าใจ
ถ้าเฮ็ดได้หยังเนี่ยสติพอได้ นะครับ
เพิ่นว่าจั่งซี้เด้พ่อ
เฮาเอามาใช้ประจำวันได้
เพิ่นว่าการลืม กับการหลงนี่ ลืมนี่บ่เป็นอันตรายเท่าหลงเด้ ลืมนี่หนึ่ง สติปัญญาเฮาตามเหตุตามปัจจัยมันเป็นวัยที่มันเสื่อมร่างกายทั้งร่างกายเสื่อมแต่การหลงนี่อยู่ในมืดมนอนธการเด้อยู่ในความที่บ่รู้อริยสัจ ตัวนี้อันตรายหลาย
ครับ
เฮาก็เลย มันลืมก็ตั้งใจไว้โอ้ยห่าน่าเฮาสิต้อง เปิดแก๊สก็ยืนเฝ้ามันอยู่หั่นซะก่อน ย้านมันลืมแน่เปิดน้ำก็มันเต็มกะที่ใจเฝ้ามันอยู่หั่นซะก่อนอย่าพาไปเฮ็ดแนวใหม่
ครับ
แน่วิธีแก้มันมีอยู่อันลืมน่ะ แต่อันหลงนี่ติมันบ่ฮู้จัก
ผม แต่อันหลง หลงนี่อันตราย
อันมันบ่ฮู้จัก
เป็นกิเลส ชั้นไอ้หยังก็
ค่ะ
เป็นกิเลสชั้นหัวหน้าพรรค
ใช่ <laughs> อยู่นำหลังหมู่
หัวหน้าพรรค
แต่ว่าข่อยอยู่หน้า <laughs> โลภมาก่อนหลงโลภโกรธมาหลงอยู่เอ้าเป็นหยังคือบ่เอาไปไว้ทางหน้าแม่สิยังเคยซ้ำนี่ยังสงสัยเด้
ครับผม
แต่มาศึกษาปาฏิโทหลงนี่ข่อยทำร่วมกับเจ้าทุกเรื่อง
เข้าใจ เพราะว่าบัดนี้กะกำหนดรู้ไปเรื่อยๆนะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาฝึกไปฝึกไปฝึกไปกำหนดรู้ไป
ฝึกไป หาความเคยชิน
กะสิได้ ประโยชน์นะครับประโยชน์ ที่นี่มาต่อหัวข้อที่เพิ่นเขียนว่ากำหนดรู้ให้ต่อเนื่องทำบ่อยๆจะค่อยๆรู้ตัวอันนี้
นั่นแหละล่ะ
ทำบ่อยๆจะค่อยรู้ตัว เพิ่นบอกว่าการกำหนด รู้กาย หรือการตามรู้อาการกาย บาลีเพิ่นว่ากายานุปัสสนา ในเบื้องต้น ผู้ฝึกใหม่จะยังกำหนดบ่ค่อยได้ จิตจะ อยู่กับความคิดมากกว่าความรู้สึกตัว แน่นอน อย่างไรก็ตาม อย่าท้อแท้ต้องพยายามกำหนดรู้อยู่อย่างนั้น ทำให้เกิดความต่อเนื่องและยาวนาน ดังพุทธพจน์ที่ว่า ภาวนาภาวิตา พหุลีกตา สังวัตติ อบรมบ่มเพาะจิตของตนด้วยการเฝ้าดูเฝ้าระลึกรู้ทำให้เจริญทำให้มากมาก ทำให้สืบต่อ ทำให้ถึง การทำซ้ำๆซากๆจะทำให้สติเกิดความชำนาญคุณแม่ครับ
ค่ะ
และเริ่มรู้นิสัยของตัณหาในจิต อาการตอนนี้จะ เหมือนเล่นชักเขย่อ รู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันได้บ้างคิดไปบ้างขณะปฏิบัติก็ให้สังเกตกำลังฝ่ายกุศลจิต ของตน เองด้วยว่า ขาดเหลืออีหยังบ้าง ต้องขอความช่วยเหลือหรือเพิ่มคุณธรรมข้อไหน จึงจะมีพลังสามารถไล่ความคิดออกนอกพื้นที่ จิตได้ เช่นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาทานศีล เมตตาอธิษฐานขันติสัจจะอุเบกขาเป็นต้น เสมอสติเหมือนลูกรัก ลูกที่เกิดในจิตเฮาแท้ๆแต่เฮาบ่สนใจเขา ปล่อย ทิ้งขว้างเขา ดันหลงไปเอาใจลูกเลี้ยง ดันหลงไปเอาใจลูกเลี้ยงคือความคิดปรุงแต่ง ในที่สุด เมื่อเฮาบ่สามารถควบคุมมันได้มันก็เลยกลายเป็นโจร อีกทั้งยังพาไป พาพวกพ้องเพื่อนฝูง นาย กิเลสตัณหาอุปทานชาติชรามรณะเข้ามาด้วย และในที่สุดชีวิตเฮากะล่มละลายฉิบหาย เพราะถูกกบฏจากลูกเลี้ยงนี้เอง ความคิดนั้น มันมีอุบาย หลอกลวงเฮาสารพัดที่จะยอมรับว่า มันคือลูกแท้ๆมันบ่ยอมเปิดทางให้เฮาฮู้เห็นความจริง แล้วไล่มันออกนอกบ้านได้ง่ายๆเฮาเอา เฮาเอง หรือก็ชอบในมายาราคะโทสะโมหะของเขาเสียจนหัวปักหัวปั๊ม ลูกสติของเฮา เขาพร้อมจะกลับมาทำหน้าที่ที่ดีของเขาอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือเฮาจะกล้าไล่กล้าตัดใจจากลูกเลี้ยงทรพีนี่ได้หรือเปล่าเท่านั้น ลองให้สติเข้ามาอยู่ในใจเฮาสัก30 นาที หรือชั่วโมงหนึ่งดูสิ แล้วจะรู้ว่าธรรมชาติชนิดนี้มีคุณค่ามหาศาลจริงๆเคล็ดลับการรู้ธรรม อยู่ที่การทำความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ ความต่อเนื่องของสติจะเข้าไปขวางกั้นภาวะ สันตติ ในสังขารการปรุงแต่งที่ไหลอย่างต่อเนื่องนั้นให้หยุดลงได้ ยิ่งเฮากำหนดสติได้เท่าใด ความคิดก็จะน้อยลงไปเท่านั้น และที่สำคัญต้องทำความเข้าใจให้แยกสติออกจากความคิดให้เป็น สติ รู้ความคิด กับการกดความคิดนั้นไม่เหมือนกัน ความคิดกับสตินั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เหมือนขาวกับดำ กลางวันกับกลางคืน มืดกับสว่างหรือแมวกับหนู ถ้ามีขาวก็ไม่มีดำ ถ้าเป็นกลางวัน ความมืดก็ต้องหาย แม้มีแมวก็ต้องบ่มีหนู มีมหาสติ อกุศลทั้งหลายก็ต้องหายไปจากจิต ครับกำหนดรู้ให้ต่อเนื่องเฮ็ดบ่อยๆเฮ็ดนานๆจะเกิดความชำนาญเอง เพิ่นบอกว่าการกำหนดรู้กายหรือการตามรู้อาการกาย ในเบื้องต้น ผู้ฝึกใหม่ ยังกำหนดบ่ค่อยได้จิตจะอยู่กับความคิดมากกว่า ความรู้สึก อย่างไรก็ตามอย่าท้อแท้ต้องพยายามกำหนดรู้อยู่อย่างนั้น ทำให้เกิดความต่อเนื่องและยาวนานดังพุทธพจน์ที่ว่าภาวนาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตติอบรมบ่มเพาะจิตของตน ด้วยการเฝ้าดูเฝ้าระลึกรู้ทำให้เจริญทำให้มากๆทำให้สืบต่อเนื่อง ทำให้ถึงทำซ้ำๆซักๆให้สติเกิดความชำนาญ และเริ่มรู้นิสัยของตัณหาในจิต ตัวนี้สำคัญแม่ครับ เฮาเฮ็ดบ่อยๆเฮาสิเป็นต่อ เสียงหยัง
<chuckles> เสียงรถ <chuckles> มอไซค์ค่ะ
เสียงรถนะ นึกว่าเสียงฟ้าฮ้อง
ค่ะ
ครับในการกำหนดให้ต่อเนื่องนี่แม่เคย ปฏิบัติแล้วเป็นจังไดเว้าสู่ฟังแหน่ครับ
ค่ะ ที่แรกก็ใช้ความเฮาเฮ็ดหยังบ่ทันได้เฮาก็ใช้เชือกผูกไว้นี่ล่ะซะก่อน
อืม
ผูกล่ามมันไว้ซะก่อน
อืม
มันก็ไปซะก่อนกะว่ามันไปสิออกจากนอกขอบเขตแล้วเนาะก็กระทบเชือกมันก็จะกลับมาหลักแม่นบ่ล่ะ
ครับ
หลักนั่นก็คือเฮาอาศัยสติระลึกพุทโธธัมโมสังโฆตั้งใจฝึกเจ้าของนี่
ครับ
ก็ฝึกรู้นี่ บัดหน้า เฮาก็แค่รู้ซะก่อนบ่ต้องย้ายความคิดคันเฮา กำลังสิฝึกอยู่นี่ก็คือเฮาบริกรรมพุทโธบ้างเฮ็ดอิหยังสั้นๆไว้น่ะนะพ่อ
อ่า
ระลึกรู้แค่ว่าอาศัย เพราะจิตที่เฮาฝึกใหม่นี่เฮาต้องได้หาตัวให้เขาจับเด้
ครับ
เฮาสิปล่อยเอาว่างว่างอยู่ว่างๆเลยบ่ต้องมีคิดหยังบ่ต้องเฮ็ดหยังนี่บ่ได้เลย
อืม
เฮาก็จะต้องหาของให้เขาเกาะว่าง่ายๆอาจจะเป็น
หาหม้องเกาะ ใช่ใช่
บริกรรมกรรมฐาน30 40อย่างก็เลือกเอา
อืม
หรือกรรมฐานอิหยังก็ได้ที่เจ้ามันเป็นอาจจะเป็นเสียงเทศน์เสียงธรรม เสียงคำสั่งสอนหรืออ่านหนังสืออิหยังก็อย่า
อืม
ขอให้จิตเกาะกับตัวนี้ไว้
ครับ
ใช้เวลากับตัวนี้ถ้าจิตมันฟุ้งขึ้นมาแค่รู้ไว้ซะก่อนอย่าเผาใหญ่ความคิด
อืม
ถ้าเอาบ่ฟังก็ต้องปัดเข้ามาอาจจะเป็นสวดมนต์ไหว้พระภาวนาหรือเฮ็ดหยังก็ได้ สวดสั้นๆพุทโธพุทโธไปก็ได้
อืม
จังซี้นะอันนี้ก็ถือว่าสวดสั้นเด้
ครับผม
แม่นบ่บ่ให้ใจเฮารอดดอก
อ่า
บัดนี้ก็มาอยู่กับรู้อันนี้แล้วรู้สึกเจ้าของ อย่าไปกะเทิงปอบเทิงฮ้ายเทิง
คำบริกรรมนี่บ่เป็นหม่องเกาะที่แม่ว่า
ค่ะตัวกรรมฐาน
ถูกไหม ใช้ได้คือกันเนาะ
ใช้ได้เบิด
ครับใช้ได้เบิด
สิเกาะอยู่กับหยังก็ให้เพิ่นเกาะไว้
อืม อา
คันสิให้เพิ่นอยู่ว่างเพิ่นบ่อยู่ว่างอันนี้
ๆมันบ่อยู่ว่าง
ค่ะ อุบายการฝึกของเฮานี่ ก็เกาะไว้ซะก่อน บัดนี้แต่ว่าความรู้สึกของเฮานี่ต้องได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเด้ คือเอาสติอันนี้เรียนรู้จอบเบิ่งอันนี้อย่าปะนั่นนะ
อืม
จิตไปแล้วบ่นี่สูนแล้วบ่นี่
อืม
ซังแล้วบ่นี่โกรธแล้วบ่นี่
อืม
เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้คุยกันอยู่นี่ อันนี้คือ สอนความรู้สึกก็ต้องจอบเบิ่งจิตนำเด้บัดนี้
นี่แหละการกำหนดรู้คักๆแล้วนี่แม่
ค่ะชัดๆเลยโตปฏิบัติน่ะ
ครับผม
แล้วเฮาสิสามารถเห็นเขาเห็นเทื่อนั้นเห็นเทื่อนี้เห็นอาการของจิตอันนี้
อืม
โลภมาก็ฮู้จักเจ้าของพ่อบ่ฮู้เลยว่าขน้อยคิดอีหยังแต่เฮานี่ฮู้ก่อนเลย เพราะเฮาจอบเบิ่งอยู่นี่
อืม
จอบไปจอบมาก็เอาสติอันนี้ล่ะจอบเบิ่งก็รู้สึกโต
ครับ
จอบเบิ่ง บาดนี้พอเฮ็ดกาว่าเพิ่นอยู่สงบแน่ล่ะเด้ ก็มาย้ายความคิดแน่อยู่เด้
อืม
ย้ายไปอันนั้นอันนี้เห็นหยังก็เลียนล่ะบาดนี้
ครับ
ค่ะเป็นจังซั่นล่ะ
อ่า
ก็ฝึกไปนี่ล่ะ
ครับผม เพิ่นอธิบาย มีตัวอย่างเพิ่นบอกว่าสติเหมือนลูกรัก ลูกที่เกิดในจิตเฮาแท้ๆแต่เฮาบ่สนใจเขา ปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง ดันหลงไปเอาใจลูกเลี้ยง คือความคิดปรุงแต่งในที่สุด เมื่อเฮาบ่สามารถควบคุมมันได้ มันก็เลยกลายเป็นโจร อีกทั้งยังไปพาพวกพ้องเพื่อนฝูง และนาย กิเลสตัณหาอุปาทานชาติชรามรณะเข้ามาด้วย
ค่ะ
และในชีวิตของเฮาก็ล่มละลายชิบหายเพราะ ถูกกบฏจากลูกเลี้ยงนี้เอง ความคิดนั้น มันมีอุบายหลอกลวงเฮาสารพัดที่จะ ให้ยอมรับว่ามันคือลูกแท้ๆมันบ่ยอมเปิดทางให้เฮาได้ฮู้ความเป็นจริงแล้วไล่มันออกจากบ้านได้ง่ายๆ
ค่ะ
เฮาเองก็ชอบในมายาราคะ มายาโทสะโมหะ ของเขาเสียจนหัวปักหัวปั๊ม
ผู้ฮักเอาไว้หลัง
ลูกสติของเฮาพร้อมจะกลับมาทำหน้าที่ ฮะ
ฟ้าฮ้องแล้วพ่อสิได้ตนห่านแล้ว
ฟ้าฮ้องแล้วเอา
สิได้ลาหมู่แล้ววันนี้
ครับ เอาซ้ำนี้ก็เอา
ค่ะ
สิบันทึกไว้ นะครับเอาแล้วครับจำเป็นนะครับฟ้าฮ้องแห้ง
ค่ะ
แล้วก็นั่นบัดนี้ขอจากลาเพียงเท่านี้ขอยุติการกระจายเสียงเพียงเท่านีุ้
สาธ
ธรรมสวัสดีครับ
ธรรมสวัสดีค่ะ อืม